สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนพี่น้องมา วันนี้ได้เมนูตำกุ้งสดพี่น้อง เป็นตำบักหุ่งบ้านๆเฮาเลยครับนี่ กุ้งสด บ่ได้ปอกเปียกได้พี่น้อง เป็นกุ้ง อันนี้เป็นกุ้งขาวเนาะพี่น้องเนาะนี่ ได้มา หลายตัวอยู่ครับผมเป็น10พุ่นละพี่น้อง อยู่ทางใต้น้ำเนาะครับผม อู้นี่แซ่บๆพี่น้อง กินกับแคบหมูครับ แล้วก็มีอันผัก มีมะระครับผม บักตัวผู้บักเขือครับผมผักกันจองนะครับ แล้วก็มีกะหล่ำมาแก้มแซ่บๆพี่น้อง มามามาหาข้าวหาปลามากินนำกันนะครับผม มาคำแรกพี่น้องมา เดี๋ยวลองตำก่อนครับผมนี่ เดี๋ยวสดซิมมึงก่อนพี่น้องบู๊ยกุ้งไหมมึงพี่น้องมึง กุ้งตัวใหญ่เลยครับ มามาพี่น้องมา ทำยังไงครับผมมาครับ เดี๋ยวคุณเน่า มาพี่น้อง อู้มันกุ้งไหม นี่พี่น้อง ไม่ต้องปอก คุยเลยครับนี่ มา กุ้งมันอ่อนเนี่ยพี่น้องมา กับหมู พี่น้องมา โอ้นี่พี่น้องมึง ปักมาละตอนยังไงครับคุยใส่กับตำหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ นัวแฮงพี่น้อง ตำเอง ใส่เทิงบักนาวเทิงบักกอกพี่น้อง จวด พี่น้อง ผักกันจอง ผักกันจองนาครับ เอายังก่อน พี่น้อง บักถั่วพูกับบักใหญ่ครับ นะ พี่น้อง กุยคำใหญ่ๆ ปรุงเข้ามา นี่พี่น้อง ดูดหัวมัน หวานบักขนาดเลยพี่น้อง ร่อง โอ้ย พุ้นละ หัวมัน นัวเลยพี่น้อง ข้าวน้ำกำลังดีครับผม มาฮะ เพิ่นอยากนำครับผม ยังมีมือมากินนำเนาะ นี่พี่น้อง ใส่เลยกุ้งตัวใหญ่ น้อง มะเขือ กรอบๆ นี่นะ ขาวๆ เลยครับเนี่ย ครับ ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องนะ พี่น้อง <coughs> หัวมัน มันไหม กุ้งไหม วงลิ้นฮะ พี่น้อง บักหุ่งก็กรอบกรอบพี่น้อง จวดๆ พี่น้อง นี่นะ จุ่มน้ำ สวดเลย จวดจ้าดดีขนาดพี่น้อง เราก็เติมน้ำก่อนนะ ต่อพี่น้องนะ บักเขือมันพี่น้อง กรอบดีขนาด มาหั่นด้วยมา นี่พี่น้อง เป็นตาเอาไปลวกแซ่บ เป็นตาเอาไปซุปแซ่บพี่น้อง เนี่ย นั่นจ้ะ บักเขือ ฝนมาแล้วพี่น้อง ว้าว จวดจวดมาแล้ว นี่พี่น้องของแซ่บ เนี่ยพี่น้อง <coughs> กุ้งมันมุดน้ำตำบักหุ่ง มุดน้ำปลาแดกเลย น้ำดึกเติมน้ำครับ นี่ครับ ไล่ตะการขึ้นไปเลยพี่น้อง มา มาพี่น้อง เนี่ย ตัวสุดท้ายเลยครับ กินบักหลายเลยเกือบเบิดละ นี่พี่น้อง จ้ำ ครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็แซ่บๆ เลยครับผม ตำกุ้งสดครับผม เหลือกุ้งอยู่สามตัวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาตัดหลังคลิปเลยครับผม เดี๋ยวคลิปสิยาวเกินไปครับผม แซ่บๆ อีหลีพี่น้อง ตำเองแซ่บแท้ครับผม ครับผมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดซับสไครบ์ช่องเวฟพากินมันเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้เวฟพากินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับคลิปหน้าสิกินหยังก็ฝากกดติดตามไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ